เดินมาสักระยะทางหนึ่งนะครับ มันก็จะเป็นสะพานเหล็กนะครับ ที่ถูกถอด พื้นสะพานไปแล้วนะครับเหลือแต่โครงสร้างนะฮะ ก็จะเป็นเหล็กสมัยที่เขายังทำเหมืองกันอยู่นะฮะ ข้างล่างก็จะเห็นเป็น สายธารเล็กๆนะครับ ลงไปแล้วก็ เพื่อนๆเราเดินไปถึงนู่นกันแล้วครับ เดี๋ยวเราก็จะ เดินข้ามตามไปกันครับผม อ่ะ
ว้าย
ไปก่อนเลย
ว้ายดูช่องทางแล้ว
โอเคครับ
ถึงกับขาสั่น ตอนแรกคิดว่าเป็นสะพานนิ่งๆ
อ่าหนึ่งมือจับครับเดินก้าวไปครับ
อ๋อดี
นะฮะ ผมก็จะตามไปเรื่อยๆ โอเคไปเลย นะฮะข้างล่างมันก็จะอย่างเงี้ยครับเห็นไหมครับ ก็ความสูงก็ประมาณ หกเจ็ด เมตรนะฮะสบายสบาย
ขาสั่นแล้วนะคะ
เหมือนว่าเขาถอด เขาถอดพื้นสะพานหรือส่วนที่เป็นโครงสร้างที่เป็นเหล็กเนี่ยออกไปขายอะนะเพราะข้างล่างเราขึ้นมาก็เห็นเป็นชิ้นส่วนเหล็กหลายชิ้นที่กำลังแบบ ช่าง ถอดอะไรกันอยู่นะฮะ
เนี่ยเออแล้วสวยค่ะ
พี่นิดคอยโอด้วย
เดี๋ยวโอ้ยเพิ่งมาขอจังหวะนี้ก่อน
พี่อย่านานนะคะโอขาสั่น
เออพี่เอกอยู่ใกล้ๆอยู่ใกล้
ไม่มอง
อยากตรงกลางเลย
ผมก็ไม่ได้มอง ที่ลาวมันสูงกว่านี้นะ ที่ลาวมันสูงกว่านี้แต่ข้างล่างมันเป็นน้ำ
สูงอะไม่กลัวแต่รูมันกว้างเหลือเกินอะ
อืมครับ เห็นไหมครับพื้น เขาถอดพื้นไปหมดละ
ถอดไปขายเหรอ
น่าจะ ที่เป็นกองเหล็กอยู่ข้างหลังเราครับ
อ่ามือนะโอเคพี่สองมือเลยอย่าเอาอย่างนี้สิ
ไปเลยครับไปเลย
อย่างเงี้ย
ไม่ไหวแล้วอะเขาขาสั่น
ค่อยๆไปค่อยๆไปมือมือจับ
อ่านั่นแหละ
ถนัดถนัดชิดซ้ายไว้ป่ะหรือถนัดอย่างนั้น
ขนาดนี้แหละ
เหรอ
นี่เอาไหมขายให้
มีคน
พี่นิดขอโอแชะนึงดี
ได้ได้ นี่
เสียงน่าสงสารเลยนะครับโอ้เจ๋วเจ๋วเจ๋วเยี่ยมเลย
อยู่งั้นแหละอย่าไป
มา
ถ่ายรูปด้วย
หลานด้วยให้หนึ่งเข้ามาก่อน
ให้พี่ดึงมาก่อนหนู
ลบก่อน
ฮะ
ขอตรงนี้สักรูปหนึ่งพี่นิด
อ่าตรงนี้แหละตรงนี้แหละ
อ่านั่นพี่พี่ดึง
เอานี่ล่วงอีก
ด้วย
โอเค
ขาไม่ได้แล้วพี่ขาโอดูได้แค่นี้
สองสามอีกรูปนะครับหนึ่ง หนึ่งสองสาม
ครับ ขอบคุณครับ
จริงๆต้องนั่ง
ค่อยๆไป
เราจะเห็นหมดเลย
นั่งแล้วมันจะเห็นร่อง
พี่ไปถ่ายมุมกดเหรอ
ถ่ายมุมกดอะ
ขอไปนั่งใกล้ๆหน่อยได้ไหม จะถ่ายปะคะ
เนี่ยเป็นรางรถไฟเก่าเห็นไหม
พี่พี่พี่จะต้องยืนแล้วพี่ต้องกดลง
เอาจริงเหรอ
พี่เอานั่งขนาดนี้
อ้าวเหรอ
มันเป็นรางรถไฟเก่าเดี๋ยวผมข้ามมาก่อน
พี่นิดยืนดีๆนะ
เฮ้ยกูปลอดภัยแล้ว
พี่กดไม่ได้เพราะว่ากล้องพี่ไม่เหมาะกับมุมกด
อ่าครับ
พี่